กราบสวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ยังคงเกาะกระแสนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ แพรวพราวแสงทองนะครับเนาะและก็ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมเจ้าของโตเกียวมิวสิกนั่นเอง กามีเรื่องนะครับผมบ่เว้นแต่ละมื้อนะครับผม1วันพันเหตุการณ์คือจังว่านะพี่น้องเนาะคืออย่างคือหลังจากที่แพรวพราวแสงทองนะครับเนาะไปออกรายการทีวีนะครับผมคุยแซบโชว์ทางช่องวันนะครับเนาะอีกประเด็นหนึ่งนะครับผมร้อนๆเลยตอนนี้นะครับเนาะ ก็สิมีอยู่คำถามหนึ่งและกับประโยคหนึ่งนะครับเป็นคำตอบเป็นคำเว้าจากอันนั้นของแพรวพราวแสงทองนั่นแหละนะครับเกี่ยวกับลูกทั้งสองคนนะครับเกี่ยวกับลูกทั้งสองคนซึ่งแพรวพราวนะครับเนาะก็ได้บอกว่านะฮะตอนนี้ก็ได้มอบอำนาจนะครับเนาะได้มอบอำนาจให้กับลุงกับป้านะครับเนาะเกี่ยวกับลูกทั้งสองคนแล้วนะครับบัดฟังทางด้านของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเนาะได้ทราบข่าวนะครับเรื่องนี้นะครับก็ถึงกับงงถึงกับตกใจคือกันนะครับเนาะ เนื่องจากว่านะครับป้านะครับลุงกับป้าเนี่ยบ่แม่นพ่อแท้ๆบ่แม่นแม่นะครับผมแต่ก็ยังได้สิทธิ์นะครับในส่วนของทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับคือจังเป็นพ่ออยู่นะครับเนาะคือจังเป็นคนสร้างขึ้นมาอยู่ก็คือจังว่าได้สิทธิ์อีหยังนะครับเนาะเอาเป็นว่าเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกความในใจนะครับเนาะจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับหรือว่าจะเป็นบอสบิ๊กแห่งนะครับโตเกียวมิวสิกกันดีกว่าว่านะเพื่อนซีเว้าว่าจังไดแน่ในส่วนของ ข่าวนี้นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องราวของการมอบอำนาจนะครับให้กับลุงกับป้าไปฟังพร้อมๆกันครับ
หมายถึงว่าเขาก็อุ๊ย อุ๊ยอยู่อะนะเพราะว่า เราเป็นพ่อเราก็ไม่รู้นะว่าใครให้ใครให้สิทธิ์ใครดูแลอันนั้นอันนี้ผิดชอบเท่าเอียง ข่อยก็บ่รู้ข่อยบ่ได้รับทราบนะ ข่อยบ่ได้ไปเอาเพื่อความชนะข่อยบ่ได้ไปเพื่อเอาชนะให้ผู้ใดแม่ ข่อยเฮ็ดเพื่อว่าลูกผลประโยชน์ของลูกแม่ ข่อยบ่ได้เฮ็ดเอาความสะใจหรือออกมามั่นอหย่างมันได้อหย่างเอาความสะใจความมั่นมันได้อยู่บ่หรอไม่ได้อะไรมันได้คือสิ่งที่มันได้คือเป็นสิ่งที่ดีต่อเด็กดีต่อบุตรของเรา ตายไปลูกก็ได้ มรดกอย่างชอบธรรมแม่บอสัน ลูกก็ได้มีสิทธิ์มีเสียงอย่างชอบธรรม บ่แม่นว่า ให้ผู้อื่นมีสิทธิ์มีเสียงลูกเฮาแม่มรดกยังมีประกงประกันเฮาลูกเฮาก็ได้แม่ แต่ว่าข่อยก็ยื่นอยู่หมายว่า ยื่นไปเพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจว่า ทำทุกอย่างทุกอย่างนี้ก็ทำเพราะว่าเพื่อหวังดีกับลูกแค่นั้นบ่ได้สิไปสีสวรรค์ผู้อื่นดอกอันผู้อื่นเขาบ่สวรรค์ทุกคน ลูกข่อยสองคนเท่านั้นอันอื่นเขาบ่สวรรค์เขาบอกแค่นั้นล่ะ อันนี้คือลูกข่อยซื้อหัวใจของข่อยมันอยู่ห่างเดือดข่อยมันอยู่ห่างข่อยอยากเฮ็ดมันถูกต้อง มันไม่ได้มีอย่างเสียหายเลยถ้าข่อยไปรับรองบุตรแล้วบุตรมีข่อยมีสิทธิ์ในบุตรเท่าเทียมกันครับ แบบมีสิทธิ์แบบอันนี้อยู่สินะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหรือมีสิทธิ์ยังไงก็มีสิทธิ์สินะข่อยก็สิดีบักคักพี่น้องข่อยก็จะได้ส่งเสียเลี้ยงดูอย่างเต็มที่ ตอนนี้ก็ส่งเสียอยู่แล้วเนาะ เพิ่ง โอเค แล้ววันนี้เรื่องการเรียนการศึกษา ข้อยก็อยากมีการ ข้อยสามารถอนาคตข้อยคอมเมนต์ได้ ข้อยอยากให้ลูกข้อยไปเรียนนานาชาติ เหมือนขอนแก่นเนี่ย แต่ว่าโตมาเด็กเขาก็เลือกได้อยู่แล้วแหละว่าเขาอยากอยู่กับใคร
พี่น้องครับผม สรุปง่ายๆ บอกง่ายๆ ก็คือทางด้านของหลังจากที่บอสบิ๊กได้ฮู้ข่าวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของแพรวพราวแสงทอง ที่เพิ่นได้ให้สิทธิ์ได้มอบอำนาจให้กับลุงกับป้านะครับเนาะ ทางด้านของบิ๊กนะครับ บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยแหละครับผมนะ เพิ่นก็ตกใจนะครับ ก็ตกใจแหละเนาะ คนเป็นพ่อพี่น้องครับผม คนเป็นพ่อทุกๆ คนนะครับเนาะ ก็ต่างอยากได้รับสิทธิ์นะครับผม ในการดูแล ในการเบิ่งแยงลูกเต้าเจ้าของนะครับเนาะ คือจั่งเพิ่นเว้าว่าหั่นล่ะครับผม อยากมีสิทธิ์นะครับเนาะ เนื่องจากว่าในอนาคตอาจสิได้ในส่วนของประกอบประกันต่างๆ นะครับผม ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับผม อยากมีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกนะครับ สถานที่เรียนนะครับผม หรือว่าโน่นนี่นั่นต่างๆ ให้กับลูกๆ เพราะว่าลูกเพิ่น เพิ่นก็อยากให้ลูกเพิ่นได้ดิบได้ดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คืออีกหนึ่งข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะครับเนาะ ที่เอามาเว้านะครับ เอามาเปิดสู่พ่อแม่พี่น้องฟังในบางส่วน สำหรับคลิปที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้ขึ้นไลฟ์สดก่อนที่ค่ำคืนของมื้อวานนี้ เพิ่นมีกลุ่มปิดพี่น้องครับผมนะฮะ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ โตเกียวมิวสิคเพิ่นก็มีกลุ่มปิดของเพิ่นนะครับ แต่ผมจำบ่ได้ว่า EP เท่าใดแล้ว คนเข้าไปเบิ่งหลายครับพี่น้อง แตกสวดๆ ให้กำลังใจกันนะครับ ทางฝั่งยโสธรนะครับผม บ้านแพรวพราวแสงทอง มื้อคืนนี้นะครับผม ที่ผ่านมาเพิ่นก็จัดแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะครับเนาะ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ให้กับน้องโตเกียวนะครับเนาะ เป็นลูกชายเพิ่นครบ 1 ขวบพอดีพอดีนะครับ แต่ว่าบอสบิ๊กก็บ่ได้ไปเนาะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างติดงานนั่นแหละพี่น้องครับผม เอาเป็นว่านะ ข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะครับผม สำหรับแพรวพราวแสงทอง และก็บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเนาะ สิลงเอยจังใดจบจังใดนะครับเนาะ ก็ติดตามตอนต่อๆ ไปละ เดี๋ยวผมก็สิเอาข่าวนะครับ มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับผม เป็นระยะระยะไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ที่แวะเข้ามาเบิ่งนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามช่องให้ ขอบคุณที่กด Subscribe ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ